เลยจ้า
อุ้ยนี่นะคะทุกคน
ป้าพี่น้องมะขามน้อย สบายดีพี่น้องปอปลายมาสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับซ่องป้อมแป้มสาวลาวเนาะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนเด้อไปกินมะขามน้อยได้ผักขะแยงแล้ว
สวัสดีทุกคนเราจะพาทุกคนไปเอามะขามเด้อ
ไปทุกคนมื้อนี้ได้มีโอกาสถ่ายคลิปกับสาวส้มโอนะคะ ไปค่ะ อ่าส้มหมกยมบ่เนี่ย
ขอโทษค่ะ ขายให้นั่นก่อนนะ ถูก็ไม่ไม่รอดเลย คือเขากันแล้วได้ไหม ถูไปมะขาม ไม่ เอาใหม่แทนเราไปเลยแล้ว
สวยเลยไป
นี่ไง ตรงนี้เลย โอ้ my god
สมมติว่าพี่น้อง
แต่ละ
ไม่เห็นไม่ได้ใช่ปะ
ฮะงูห้องยัง
สบายดีทุกคนก็คือนี่มะขามที่เราไปเอามาเนาะมะขามน้อยมื้อนี้เรามีแขกรับเชิญของเราก็คือสาวส้มโอสบายดีไหม
สวัสดี
สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะก็คือได้มากินมะขามกับสาวส้มโออีกเนาะเดี๋ยวประเด็กจ้าเดี๋ยวเรามาลองจิ้มกันเลยอาจิ้มกินเลยค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มาเรียนกับสาวส้มโอเนาะเราก็บ่ได้เนาะก็แต่งแต่ไปโดนเลยเนาะเนาะ <laughs> ซิมบังซิมบังมีราคาแย่งบ่หญิง
ในสวน
มีบ่ไปเอาปะเออเออเอออืมอืมได้ลูกปะ
อะไรนะพูดแต่ว่าแม่พูดว่ามันมีเออจะมาหากัน
อ้า
มันก็หาก่อน
ห้าบ่คิดว่าเป็น
ไม่อยู่ไหนวะ เออนี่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 
โอ้ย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 
นี่ ว้ายอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่คอยัง
ไม่ว่ามันมี
ไม่ใช่
นี่ดิ แต่มันทำไมไม่ใช่มีวะ นี่ค่ะ
ป๊าดต้องต้อง เอาไปเอาซองหน่อยนะ
กูก็คิดว่ามันจะเยอะไงกูก็ไม่เคยมา แต่ยิงแม่พูดว่ามันมีน่ะ กูคิดว่ามันจะเยอะ แต่กี้แบบมันคือแบบ ติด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  อุ้ยนั่นกูอยากรู้มันเกิดมาได้ยังไง
เฮ้ยนี่สมนี่ นี่พี่น้องพักกันยังจ้านี่สม
เขาจะไปใส่อันนั้นหรือเขาจะไปแก้ม
แก้มเอาแล้ว เด้เฮ้ยก็เยอะอยู่นะว่าไป
ตายไปเลย บ่มีหยังดอกเขาเหยียบมันก็ตายหมดเลย
ว่าแบบนะ
<laughs> นามึงกับมีมึงกับเบาๆเนาะ
ก็นั่นแหละกู อยากกินยากแหละ พี่น้อง
นี่ไงเราแล้วฮะคุณน้องนะ
อืม อันนี้ มันคำหน่อยพี่น้องเอ้ย ข้าวกับไปหลักมา
เหลือจะขามนะ
ไม่อยากขึ้นมา อืม
อืม
แบบมันเนาะ
มันยอมมันค่ะ
เพราะงั้นพอกินแบบนั้นอ่ะเรากินเหลวเราก็ต้องกินแบบนี้อ่ะ ญาติพี่น้องไม่เห็น พี่น้องจ๋าเมื่อนี้กันมีโอกาสได้มาเรียนน้ำสาวส้มโอเนาะ สาวส้มโอแล้วก็เก็บโตอยู่บ้านแล้วเป็นคนงาม เอาแบบไปค่ะ
เอาหลานจ้าแจกไปใส่
หลายคนที่ถามมาเนาะ
ตรงนี้บอกไฟ
สาวส้มโอแล้วยังโสดไหมบ่
อืม
มันมีแฟนเนาะ สาวส้มโออยากได้ผู้บ่าวแบบใดส้มโอ
โสดจ้า
หมักผู้บ่าวคนไทย
อยากลูกบ่าวเลยเลย
บ่ส้มโอ
เราก็ไม่รู้เราไม่เคยมีแฟนฮะ
หมักผู้บ่าวคนไทย
มากมากมาก
ใครสนใจ ติดต่อไลน์น้องส้มโอมาได้เลยเด้อ
เออจริงไอที่ก็แบบบอกเลยนะไอ
ตัวหลิงจะต้องหลิง
ไม่ต้องสแกนอืมเป็น ทำไม่เป็นอ่ะ
สาวส้มโอน่ะอยากมีแฟนพี่น้องจ้ะผู้ใดยังโสดแม่น ทักหาสาวส้มโอได้เลย
มันก็อร่อยอยู่นะ
อื
แบบอร่อยนะเนี่ย อืมอืมอืม เออนี่กูคือบ่อายเนาะพี่กายนี่กูยังอาย น้ำแบบ
มาทำส้มโอมาออกคลิป ส้มเลย ส้ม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 
อืม
แต่บ่ได้สมแห้ง ไปยังเสร็จได้บ่ สิเป็น
หาส่งตัดออก
ไก่น้อยพี่น้องจ้ะมื้อนี้อากาศ ร้อนอยู่
ฮอดเลยแหละฮอดเลย
ใช่ไหม อืม อากาศร้อนพี่น้องจ้ะ โอ๊ยโอ๊ยอืม
เออไปโรงเรียนมามื้อนี้น่ะ
เป็นอะไรเขาขาวอยู่บ่
เขาเจ้าซื้อใบอันของเรื่องเท่าใดก็ของ
สาวส้มโอเป็นนักเรียนมปลาย
ไปเลือกโอ คือสาวมเจ็ดด้วยจ้า
แพงบ่ลูก
กูก็บ่ฮู้
ที่ว่ากูไม่หาเลยว่ะ
เอ้ย
เอาไม่ไม่
ข่อย <laughs> ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน ลืมฮะ
อืม อ้อมโอ้ เอาหน้ามือค่ะ
ไปโรงเรียนมาจ้ะ
คนก็หลายอยู่บ่
บ่ลายปานใด
หรือว่าเขาออกไปแล้ว
เออเขาออกไปแล้ว
ห้องเจ้าจากคนให้น่ะ
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันมันต้องโฮมกันเขาเนาะ
หึ
เพราะว่ามันมีอันสองห้อง
เออเดี๋ยวผมเดียว
อืมโง่ห้องเดียวที่ตาย อาจารย์บ่มีบ่อนนั่ง
นี่บริการแล้วนะ
เพิ่นไปนั่ง หลายสิคะสามห้องนะเออแต่เขาจะออกไปแล้วไปไทยไปเทยไปหงไปเฮียน
พี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจทุกมื้อนี้ก็บ่ต้องว่าดอก
อืมครับมั่งค่ะ
ผู้ใดก็หลังกันไปไทยเบิด
อืม
ไปผสม
เอายังเฮียนอยู่เฮ้ยปีหน้าก่อนเขาจบ
บอก ถ้ามีผู้บ่าวคนไทยคนใดอยากมาเอาน้องส้มนะคะ น้องส้มโอพร้อมไปกรุงเทพเลยค่ะ อืมร้อนแมว
อืม แซ่บจ้า
ขอยัง
อืม
น้องส้มโอไปเพชรไปขนาดบอก
บ่ได้ไปจ้าเอาลายอยู่เฮือนเนาะ
แต่ส้มโอมีลูกอะ
มีลูก
เอาลูกอยู่เพื่อน
อย่าพูดอย่างงั้นอย่าพูดอย่างงั้น เข้าใจผิดหมด วันนี้ชวนเธอกินอันตำบักหุ่งไปตำข้าวปุ้นวันนี้ชวนกินมื้อนะแต่ยันเธอไปกิน
ไม่ได้ แล้วก็อยู่บ้านทุกวันนั่นแหละ พี่น้อง
นั่นไงวันพุธวันเสาร์
เจ้าเจ้าด้วยค่ะ อยู่งานไล่สด อ่ะ ก็ม่วนไหน สาวส้มโอเราก็อยู่บ้าน เนี่ยแล้วกันนัวนัวเลย อืม
เหงานะคะเขาบอกมีคนมาหลีกนำเลย ก็นอนเล่นอยู่เพื่อนนะ แซ่บแซ่บกลับมาเนี่ย
พอแล้วเนี่ยอืม
อืม
ดูว่าเป็นยังมันคือข่าวกัน
เอ้าฉันก็บอกเหมือนกัน
ใครเล่นกับบักขามหน่อยถ้ากับอ้าวสมเป็นยังอ่ะ
อะไร อุ้ยตุ่น
อ้าว
อะไร
ก็เห็นนั่น
แมว
อ่ะ
เออมาเล่นกับหยา
อ้าวอะไรก็เห็น
มันอาจจะเห็นโตอีหยังก็มี
พูดไม่หอดพูดแล้ว
อืม เจ้ามาแต่ใส่แมวก็มาอยู่เฮือน แต่ทอ
อืม
เจ้าแมวใส่มาอยู่เฮือนมันตัวใหญ่เลยเนี่ย
ก็
นี่นะคะเราจะกินแบบนี้
ในปาก อืมเผ็ดจะสำคัญ
ใช่ค่ะ
อืมเผ็ด
แซ่บ แซ่บจ้า อืมเผ็ดด้วยจ้าเผ็ด อร่อย
ไม่ใส่กับเผ็ดประเดี๋ยวเผ็ดต้องทำ เริ่มถ่ายตอนต่ำ
เดี๋ยวรอเยอะว้าว ลืม
ตำแบบไปป่ะ เริ่มถ่าย ไม่ได้จะพาน้องสมโอไปหลินนะพี่น้อง
อืม
น้องสมโออยากไปหลินจ้ะ เราไปแถวเซเว่น เห็นปะ
อืม
นี่แหละเราจะพาไปแถวเซเว่น
อืมไปไปไปน้องปอมแปมเลี้ยง อยากไปอันเขาคือไปมาตอนบุญเนาะ
คนหลายโพด
อ้าวเราไปถ่ายคลิปแบบสวัสดีค่ะ
อืม
อะไรจะพัก
แต่รถเสีย โจรขโมยหลายหลาย เซโน รถเสียมือหนึ่งเลยคัน
บอกแบบฝากอะเขาเจ้าแบบฝากเขาก็อันนั้นเนาะเขาบ่เบิ่งให้เขามีแต่เอาเงินแล้วก็ โอ้โจ้ยเนาะ ใครเอารถไปเขาก็บ่เปิดบ่แปลเลยจ้าเขาไปเฮือนเขาเถอะ เก็บเงินเสร็จก็ไป
อืม หอม
มือกูน้อยมาก <laughs> เป็นยัง แจ่วก็หวาน
มันประกอบกันแต่บอก
มันต้องเอาแบบเค็มหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวอะไร หวานแห้งบอก รส น้องจ้ะ ไม่ได้มาอัดคลิปกินโยเทียม คุ้ม ในบ้าน <laughs> ไม่มีมันหนีน้ำซับสมโอ มันก็นอนเดินเถอะ
มันหาละนอน วางสิบเอ็ดโมง
เหรอ
เธอก็ได้กูพามันไปร่อนมา
บ้านใคร
ร่อนโรงเรียน
หอตลาดไหนพวก
เออไปค่ะ
อ้าทานไปนะ
ไปกับไปกับหมูไปห้ามหมู ไปอัน
เออ
ไปลิ้นไปขายของ
อืม ทานไปนั่ง
อืม
มันหายบอก
บอกว่ามันหมัก แต่แพ็คเนี่ย
เล่นเนี่ย พาสมโอไปโรงเรียน ลูกไปนั่ง
ลูกไปด้วยนะคะ
เพชร
สาวมเจ็ดค่ะ
ส้มโอโตเป็นสาวนะคะ
อายุสิบแปดแล้วนะคะ
แปดเดือนแล้วจ้า
จ้า <laughs> เหมือนเอ้าก็อันสิบแปดวันเดือนเจ็ดยังไงจ้า ปีกายห้าก็สิบเจ็ดปีห้าก็สิบแปด
วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆน้องส้มโอเถาะอะไรไปน้อง
เริ่มเฒ่าแล้วทุกคนเอ้ย ในสุวรรณจะข่อยเอ้ยจับเรา
เข้าไปเถาจ้า เถาแต่แถวแอลยังดีอะไร สาวส้มโอกำลังลุ้นว่าน้องเขาจะตื่นไหม
กำลังรุ่นมาจากลายที่ตื่นด้วยกัน
ขายมาขายมาเถอะปะ
หืม
ขายมาขายปะ
มันก็
ห้องเขาเนี่ยเอาไปขาย อ้าวกระตำแจ่วแล้วก็ใส่ถุงใส่ขายเอาไปขายไงบอกคือ
เออเนาะ
ความคิดดีนะ
คือได้สิได้ ย่างแล้วบ้าน จะมาขามขามน้อย
ความคิดดีแต่ว่าของเขา
มันคือไปเอามาได้แล้วไหม
ของเขา
ไปไป มันก็เผ็ดอยู่นะมัน
เฮ้ยนะ
แต่มันจะแซ่บ เอ้ยเธอหากิน แต่ว่าไม่ได้เอาไป ตอนแรกแค่เออเขาจะไปค่ะ แม่
ใส่แล้วพี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้องไปมาสกุดทุกคนนะจ้าไม่กิน ส้มคำนะร้านสาวสมโอนะจ้า อะไรมากๆเลยจ้า
ผมจ้า เที่ยวให้ เธอ
อืมเห็นแล้วนั้น
เธอแหละ
ไม่ได้สักมัน
เย็นลงไปเบิ่งก่อน
ถ้าคู่หัวขยะ
เอาเก็บห้องก่อน
ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องป๊อปแป้มแหน่เด้อบ๊ายบายค่ะ